สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเต็งคนละบ้านนะครับ วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ เราลดเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็จะเป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะครับ เป็นตัว cab เป็นปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สีสันถือว่าเรียบร้อยนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ มีแม็ก มียางใหม่นะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจจะมาในรถที่เต็นท์นะครับ เต็นท์เราอยู่นนทบุรีนะครับ อยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับ ก่อนถึงแยกนพวงศ์นะครับ อยู่ซ้ายมือติดกับถนนใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ ช่องเขารถบ้านนะครับ ผมขอฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นเพจนะครับ เพจเขารถบ้านนะครับ ผมขอฝากกดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ สีดำสวยมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ จัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกๆนะครับ ถูกๆหล่อๆนะครับ สวยมากนะครับ โอเคครับ ผมขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ